สวัสดีครับพี่น้อง FC นะครับ ช่องไอ้หนุ่มนอนนาด้วยนะครับ ก็ทักทายพี่น้อง FC นะครับ ตั้งแต่เช้ามืดเช้ามืดเด้พี่น้อง ตี 4 มันตี 5นะครับ บางคนบอกว่าตื่นเช้าแท้นะครับ ก็ต้องตื่นเช้าครับ มีงานพี่น้อง มีงานเฮ็ด ก็ตื่นเช้าขึ้นมานะครับ ก็มีงานเยอะช่วงนี้นะครับ เนื่องจากว่าผมก็เว้า FC ฟังนะครับว่า ผมน่ะเฮ็ดดินปลูกนะครับ แล้วก็ทำช่อง YouTube มานะครับ ก็เล่าเรื่องราวต่างๆนะพี่น้องเอ้ยนะครับ ตั้งแต่นะครับ 10 กว่าปี 10 ปีก่อนนี่ กลับมาอยู่บ้านใหม่ๆนะครับ ก็มาเฮ็ดอิหยังแหน่นะครับ เว้าให้ FC ฟังน่ะมันก็คือประสบการณ์ชีวิตครับ บ่ได้แต่งเติมอิหยังนะครับ ว่าเจ้าของแล้วเฮ็ดนี่มันเจ๊ง มันไปบ่ได้นะครับ ก็เลยมาเว้ามาแนะนำให้ FC ครับว่า เพื่อหยังติครับ เพื่อมันเป็นประสบการณ์ เราแชร์ประสบการณ์เว้าสู่กันฟังว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ มันบ่ได้ง่ายอย่างที่คิด มันมีแต่ความลำบากนะครับ กลับมาอยู่บ้านมาค้ามาขายนี่นะครับ มาพึ่งสองแขนสองขาเรานี่ มันบ่ได้แม่นเรื่องง่ายนะครับ มันบ่คือเราเฮ็ดงานโรงงานมีเงินเดือนกินพี่น้อง อันนั้นน่ะอยู่จั่งใดก็ได้ ขอแค่ว่าเจ้าไปเฮ็ดงานให้เขานะครับ ใช้ความขยันแหน่ เจ้าก็ทนได้ เจ้าก็มีเงินเดือนที่สูงขึ้น แต่นะครับ งานที่เราเฮ็ดของเราเองนี่นะครับ มันที่ต้องมีความอดทนนะครับ มีความอดทน และก็ต้องมีความรู้ เสาะแสวงหาความรู้อยู่บ่เซาพี่น้อง เราจึ่งสิไปได้ ยังบ่ได้ไปรอดเดะพี่น้อง ไปรอดน่ะอีกขั้นหนึ่งนะครับ คือพอไปได้นะครับ แม่นบ่ล่ะ คือเฮ็ดหยังก็แล้วแต่พี่น้อง ที่มันยืนด้วยลำแข้งของเจ้าของนี่นะครับ ค้าขายคือกันพี่น้อง เฮ็ดธุรกิจอิหยังก็คือกันนะครับ คือเราต้องการเงินเข้ามาหล่อเลี้ยงธุรกิจเราอยู่แล้ว สั่วเราสิสร้างเงินหล่อเลี้ยงมาธุรกิจเรานี่ มันยากนะครับ เพราะว่าเราต้องสร้างฐานลูกค้า ฐานลูกค้าเราต้องมีนะครับ ถ้าเราบ่มีฐานลูกค้าเลยนะบ่ครับ สมัยนี้ผมบอกไว้เลยนะครับ มันไปบ่รอดเดะครับ อยู่จู่ๆนะครับ เจ้าสิออกพรวดพราดมาขายของนะครับ อยู่ซื่อๆเจ้าสิมาเฮ็ดธุรกิจโดยเจ้าที่บ่มีความรู้ บ่มีประสบการณ์ ยิ่งเจ้าบ่มีความอดทนแล้วนำนี่นะครับ ผมบอกไว้เลยนะครับ เจ้าต้องม้วนเสื่อกลับไปเฮ็ดงานโรงงานคือเก่าอยู่แล้วนะครับ ซุมื้อนี้มันแข่งขันกันสูงนะครับ แล้วก็ยอดขายนี่นะครับ มันก็บ่ได้สูง บ่แม่นว่าแข่งขันกันสูงนี่ยอดขายสิสูงเด้อพี่น้อง แข่งขันกันสูงแต่ยอดขายนั้นต่ำนะครับ สังเกตพี่น้อง สังเกตเลยนะครับ ผู้ใดสิมาค้ามาขายสังเกตเลยนะครับว่า ในหมู่บ้านเรานี่นะครับ มีคนนะครับลาออกจากงานมาแล้วนี่ มาขายของนี่รอดบ่ เอาเปรียบเทียบง่ายๆว่า10คนนี่รอดเท่าใด ถ้า10คนรอด 8-9% นี่ เฮานี่ เอ้ย10คนนี่รอด 8-9 รายนี่9คนนี่นะครับมาเปิดร้านนี่เฮาจั่งมาขายของ บ่แม่นว่าเห็นเขาเจ๊งกลับไปแล้วว่าแต่เขาบ่ดีบ่แม่นเดะพี่น้อง มันมีปัจจัยหลายอย่างเดะครับ ขายของนำบ้านเรานี่แฮ่งปัจจัยหลายอย่าง หนึ่งนะครับ ลูกค้าบ้านเรานี่นะครับ เป็นจั่งใดนะครับ บ้านเรานี่นิสัยก็รู้อยู่ตั่วพี่น้อง ซื้อขายกันนี่ก็มักเซ็นนะครับ เอาไว้ก่อนเงินบ่ได้ถือมา จักยามใดพี่น้องเพิ่นสิถือเงินมาให้เรา เห็นเราอยู่ข้างทางเพิ่นก็เอิ้นใส่อยู่นั่นล่ะครับ บ่ลืมเด้อ จำได้อยู่เด้อ แต่เพิ่นจำได้ แต่ไอ้ความจำตรงนั้นมันบ่สามารถสิไปซื้อของมาขายต่อได้ ความจำตรงนั้นบ่สามารถสิเติมน้ำมัน ขี่รถไปเอาของมาขายได้ ความจำตรงนั้นบ่สามารถมาจ่ายค่าน้ำค่าไฟได้ สิ่งที่เฮ็ดได้ก็คือเอาเงินมาจ่ายนะครับ บ้านเราสิมักว่า จำได้อยู่ เดี๋ยวสิเอามาให้ บ่ทันได้มีเด้อ บ้านเราสิคิดจั่งซั้น แต่เรานี่สิเสียโอกาสในการขายของไปอีกโดนเดะพี่น้อง เงินเราสิหมุนช้าลง จากเคยหมุนได้ไวนะครับ เงินก็ต้องไปติดกักกับตัวนั้น แล้วเงินบ่หมุนนี่จั่งใดพี่น้อง เราก็ต้องไปหาเงินตัวอื่นมาจ่ายมาสำรอง ก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาคือเก่านะครับ คิดเบิ่งดีดีครับ ค้าขายนำบ้านเราบ่แม่นเรื่องง่าย แล้วคนบ้านนอกเรานี่นะครับ นำบ้านเรานี่บางเที่ยก็บ่แม่นว่าเป็นซื้อของง่ายเดะพี่น้อง เรื่องมากครับ อันนั้นก็บ่ชอบ อันนี้ก็บ่ใช่ อันนี้ก็แพงกว่านั้น อันนั้นก็แพงกว่านี้ ซุมื้อนี้ไทบ้านเรานี่เปรียบเทียบกันหลายนะครับ ว่าร้านนั้นขายถูกร้านนั้นขายแพง แต่เขาเจ้าเข้าไปในห้างเขาเจ้าคือบ่เปรียบเทียบบุครับ อันนี้ก็บ่เข้าใจคือกันนะครับ แต่คันซื้อของนำกันนี่มักเปรียบเทียบครับ ว่าหม้องนั้นถูกหม้องนี้แพงนะครับ ลองสังเกตเบิ่งครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งครับพี่น้อง คนนะครับมาขายของนี่นะครับ แป๊บแป๊บเดียวพี่น้องบ่ถึงปีว่าสิมาอยู่บ้านเรา มาเฮ็ดการค้าการขายเล็กน้อยน้อย กลับไปเบิ่งโลดพี่น้อง ซุมื้อนี้เหลือแต่ชั้นครับ ซุมื้อนี้เหลือแต่ชั้นวางของแล้วครับ มันบ่มีของสิขาย มีก็มีน้อยน้อยครับ ของก็มีแต่ฝุ่นเขอะ ฝุ่นจับนะครับ ก็เนื่องจากมันขายบ่ได้นะครับ การที่ขายของบ่ได้น่ะ มันเฮ็ดให้เราขี้คร้านเดะพี่น้อง บ่อยากเฮ็ดหยังเดะ บ่อยากกวาดฝุ่น บ่อยากปัดฝุ่นเดะครับ เพราะว่าเฮ็ดไปแล้วก็เมื่อยแหม ขายของบ่ได้นะครับ อันนี้ผมเฮ็ดไปนี่ ผมเคยผ่านมาแล้วครับ แล้วก็เลยเว้าให้ FC ฟังครับว่า บ้านนอกเรานี่ขายของนี่ยากนะครับ บ่คือในเมืองนี่ ในเมืองเขานี่ได้แต่เงินสด บ้านนอกเรานี่มีแต่มาเซ็นกัน มันสิไปรอดบ่ แม่นบ่ เงินเซ็นใครก็รู้ครับว่ามันไปไม่รอดหรอกนะครับ มันไปบ่รอดนะครับ แม่นเราสิมีเงินทุนหลายปานใดพี่น้อง ก็บ่มีไผมาช่วยเหลือเราได้ดอกนะครับ เวลาที่เราติดขัดนะครับ ก็มีแต่ตัวเราพี่น้อง หาหยิบยืมคนอื่นมาหมุนพอให้ไปต่อได้ซื่อๆ ก็หวังว่าเงินตัวนั้นสิเข้ามา แต่เข้ามาแบบกะปริดกะปรอยจั่งซี้ เราสิเอาหยังไปซื้อของบัดสุดท้ายก็ต้องเจ๊ง ม้วนเสื่อกลับไปเฮ็ดงานโรงงาน ถ้าบ่พลิกแพลงแหน่ก็ต้องกลับไปคือว่านะครับ แต่ถ้าผู้ใดอดทนพลิกแพลงแหน่ก็หาแนวอื่นเฮ็ดพี่น้อง หาแนวอื่นเฮ็ดอยู่นำบ้าน พออยู่ พอได้อยู่ไปก๊อกๆแก๊กๆนะครับ เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปไว้เท่านี้นะครับเนาะ นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณ FC หลายๆครับ ที่มารับฟังรับชมช่องไอ้หนุ่มนอนนาครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ